Super Review Podcast สร้างสรรค์สาระและบันเทิง คดีการหายตัวไปอย่างลึกลับของ JoAnn มาตุก โรเมน เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 มกราคม ปี 2010 ที่เมือง Grosse Pointe Farm รัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา และแม้ว่าจะผ่านไปมากกว่าศตวรรษแล้วก็ตาม แต่คำตอบที่แท้จริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนในฤดูหนาวยังคงเป็นปริศนา คดีนี้ซึ่งนำไปสู่การค้นหาอย่างกว้างขวาง และการสืบสวนที่เต็มไปด้วยคำถาม และความขัดแย้งระหว่างตำรวจ และสมาชิกของครอบครัวของเธอ ถึงขนาดที่ครอบครัวนั้นฟ้องร้องเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพราะไม่ยอมสืบคดีคนหายหรือคดีฆาตกรรม แต่กลับสืบในคดีจบชีวิตด้วยตัวเอง โจแอน มาตุก โรเมน วัย 55 ปี เป็นคุณแม่ลูกสามที่ถูกพบว่าขับรถไปโบสถ์เซนต์พอลออนเดอะเลคที่อยู่ในเมือง Grosse Pointe Farm ในช่วงค่ำคืนของวันที่ 12 มกราคม ปี 2010 เธอจอดรถไว้ที่ลานจอดรถของโบสถ์ โดยที่กระเป๋าเงินและโทรศัพท์ของเธอนั้นยังอยู่ภายในรถ หลังจากนั้นเธอก็หายตัวไป ตำรวจนั้นพบร่องรอยเท้าที่ลานจอดรถ ซึ่งนำไปสู่บริเวณชายฝั่งของทะเลสาบเซนต์แคลร์ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโบสถ์มากนักนะครับ นอกจากนี้นะฮะก็ยังมีร่องรอยการเดินบนหิมะที่ดูเหมือนว่าจะไปที่ขอบของน้ำครับ เชื่อว่า JoAnn เดินลงไปตามคันดินที่มันลาดชันและปกคลุมด้วยหิมะ โดยการใส่รองเท้าส้นสูง และลื่นไถลข้ามกำแพงกั้นน้ำลงไปในทะเลสาบที่มันเยือกเย็น ที่บริเวณชายฝั่งไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือการบังคับชัดเจน หลักฐานต่างๆ รวมถึงกระเป๋าและรองเท้าของเธอที่พบในบริเวณใกล้ริมฝั่งน้ำล้วนแต่ชี้ให้เห็นว่าทางตำรวจก็เลยเชื่อว่า JoAnn นั้นอาจจะจมน้ำเสียชีวิตครับ จากการสอบสวนผู้ที่เข้ามาร่วมพิธีสวดมนต์ในโบสถ์พยานคนหนึ่งเห็น JoAnn ออกจากโบสถ์ประมาณ 19:20 น.พยานอีกหนึ่งคนเชื่อว่าเธอเนี่ยได้ยินเสียงสัญญาณการขโมยของรถ JoAnn ดังขึ้น แต่ก็ไม่เห็นใครอยู่ในแถวนั้น พยานอีกหนึ่งคนซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่ออกมาจากโบสถ์บอกว่ารถของ JoAnn เนี่ยไม่ได้อยู่ในลานจอดรถตอนที่เธอออกไป และมีการเคลื่อนย้ายจุดจอด แต่ก็ไม่ได้มีพยานหลักฐานอะไรเพิ่มเติมจากเนี่ยนะครับ ในเวลา 21:30 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปถึงบ้านของ JoAnn เพื่อแจ้งข่าวกับลูกๆของเธอ แล้วก็รีบนำตัวมาที่โบสถ์เซนต์พอลออนเดอะเลคเพื่อช่วยกันตามหา JoAnn ครับ เจ้าหน้าที่หน่วยยามชายฝั่งจึงออกคำสั่งค้นหาในค่ำคืนนั้นนะฮะ และในวันต่อมาโดยการใช้ทรัพยากรอย่างเต็มกำลังเลยนะครับ มีทีมค้นหาและทีมกู้ภัยถูกเรียกเข้ามาในพื้นที่อย่างเร่งด่วน รวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยค้นหาใต้น้ำที่สำรวจทะเลสาบที่มีสภาพเกือบจะเป็นน้ำแข็งทั้งหมดอย่างละเอียดเลยนะฮะ แล้วก็มีการใช้เครื่องโซน่าในการค้นหาภายใต้น้ำ แล้วก็มีการค้นหาทางอากาศยาน เพื่อตรวจสอบบริเวณทะเลสาบเซนแคลร์ในพื้นที่ใกล้เคียง และการค้นหาชีวิตของ JoAnn เนี่ยก็ดำเนินต่อไปเป็นระยะเวลาหลายวันเลยนะครับ และในระยะเวลากว่า 70 วันของการค้นหา เจ้าหน้าที่นั้นก็ไม่สามารถหาร่างหรือร่องรอยใดๆของ JoAnn ได้เลยครับ จนเมื่อวันที่ 20 มีนาคมปี 2010 ซึ่งเป็นระยะเวลาหลังจากที่ JoAnn เนี่ยหายตัวไปกว่า 70 วัน ชาวประมงคนหนึ่งนะครับก็แจ้งกับตำรวจว่าได้พบร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในแม่น้ำดีทรอยต์ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดที่ JoAnn หายตัวไปประมาณ 35 ไมล์ ร่างของผู้หญิงคนนี้ก็อยู่ในสภาพที่มันเน่าเปื่อย ซึ่งทำให้การระบุตัวตนเนี่ยทำได้ยาก เจ้าหน้าที่นะฮะจึงนำร่างนี้ไปทำการตรวจสอบ และสามารถระบุตัวว่าเป็น JoAnn โดยทางการแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากการจมน้ำครับ อย่างไรก็ตามนะฮะข้อสันนิษฐานนี้ก็ยังคงถูกตั้งคำถามจากครอบครัวของ JoAnn ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจของเมืองกรอสฟอยฟาร์มระบุว่าจากหลักฐานในที่เกิดเหตุเชื่อได้ว่า JoAnn นั้นอาจจะจมน้ำเสียชีวิตด้วยตัวเอง ทฤษฎีนี้นะฮะถูกเสริมด้วยความเชื่อที่ว่า JoAnn เนี่ยอาจจะมีความเครียดจากปัญหาส่วนตัว และสถานการณ์ในชีวิตส่วนตัวของเธอครับ แต่ครอบครัวของ JoAnn ก็ไม่เชื่อในทฤษฎีนี้นะฮะ ลูกๆของ JoAnn จ้างทีมนักสืบที่ประกอบด้วย FBI เกษียณอายุ และอีกหลายคนเนี่ยมาช่วยกันตรวจสอบ และก็พบว่าทฤษฎีการจบชีวิตของตัวเองนั้นไม่สมเหตุสมผลครับ ไม่มีใครที่จะทำสิ่งนั้นได้ มีการแวะเติมน้ำมันรถก่อนที่จะไปที่โบสถ์ ไม่มีใครฮะเดินข้ามถนน2เลน ข้ามเกาะกลางถนน และก็ข้ามถนนอีก2เลน เพื่อเดินลงไปในไหล่ทางที่มันชัน และเต็มไปด้วยหิมะที่มันหนา ด้วยรองเท้าส้นสูง ไปนั่งริมฝั่งทะเลสาบ แล้วก็ข้ามแนวกั้นน้ำลงไปยังทะเลสาบอย่างนั้นอย่างแน่นอนครับ ลูกๆของ JoAnn นะฮะ โดยเฉพาะมิเชลโรแมน ก็ตั้งคำถามเกี่ยวกับกระบวนการการสืบสวน กล่าวหาว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้ทำการสืบสวนอย่างเต็มที่ และอาจจะละเลยข้อมูลบางอย่างที่สำคัญไป รวมถึงการสืบสวนผู้ที่เกี่ยวข้อง หรือคนในครอบครัว และเพื่อนๆสนิทที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ ก็ไม่ได้ทำอย่างชัดเจนมากนัก มิเชลเชื่อว่าการหายตัวไปของ JoAnn อาจมีความเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้อง หรือบุคคลใกล้ชิดที่มีปัญหาความขัดแย้งกับ JoAnn ก่อนหน้านี้ เธอเล่าว่าครอบครัวของเธอเนี่ยมีปัญหาทางกฎหมายในเรื่องของมรดกครอบครัวมาเป็นระยะเวลาถึง 30 ปีแล้ว จากนั้นนะฮะในช่วงฤดูหนาวที่มีหิมะตกมากๆเลยในช่วงของปี 2009 ถึง 2010 ดูเหมือนว่าการทะเลาะกันครั้งนี้จะยิ่งเลวร้ายขึ้นไปอีกครับ มิเชลออกมาเปิดเผยข้อมูลบางอย่างที่บ่งชี้ถึงความขัดแย้งในครอบครัวว่าบุคคลน่าสงสัยมากที่สุดก็คือจอห์นมาตุกซึ่งเป็นน้องชายของ JoAnn ครับ JoAnn เนี่ยได้เสียเงินกับน้องชายคนนี้บ่อยครั้งเป็นน้องชายที่สร้างปัญหาให้กับครอบครัวมากที่สุดจนเธอเองเนี่ยนะฮะได้เอ่ยปากกับมิเชลลูกสาวของเธอว่าหากเธอเสียชีวิตไปอย่างกระทันหันมันก็จะเป็นการเกิดจากฝีมือของจอห์นมาตุกเนี่ยแหละนะครับ JoAnn กับจอห์นมีปัญหาเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินของครอบครัวก่อให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพี่น้องกันเองและข้อขัดแย้งเหล่านี้ก็ถูกนำมากล่าวไว้ในรายงานสืบสวนของตำรวจด้วยและมิเชลก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าจอห์นอาจมีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการคุกคามแม่ของเธอก่อนในวันที่เธอนั้นจะหายตัวไปซึ่งก็มีพฤติกรรมที่น่าสงสัยเช่นในวันหนึ่งครับหลังจากที่แม่ของเธอได้รับสายโทรศัพท์ข่มขู่จากสมาชิกในครอบครัวเธอก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นจอห์นนั่นแหละนะฮะแม่ก็มีอาการวิตกกังวลเป็นอย่างมากและมันก็มากขึ้นเรื่อยๆแม่ของเธอเชื่อว่ามีคนติดตามอยู่ตลอดเวลาเชื่อว่าโทรศัพท์มือถือของเธอนั้นถูกดักฟังจดหมายก็ถูกแอบเปิดอ่านและมีคนบุกรุกบ้าน JoAnn ถึงกับเปลี่ยนกุญแจประตูทุกบานจากนั้นครับในค่ำคืนที่หนาวเหน็บของวันที่ 12 มกราคมปี 2010 JoAnn ก็ได้หายตัวไปหลังจากการเข้าร่วมพิธีสวดมนต์ที่โบสถ์คาทอลิกเซนต์ปอลที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของถนนจากทะเลสาบเซนแคลร์ครับอย่างไรก็ตามนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้จอห์นก็ไม่เคยถูกตั้งข้อหาหรือถูกกล่าวหาโดยตรงในคดีการหายตัวไปของ JoAnn เลยนะครับ ยังมีการตั้งข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่าง JoAnn กับเดวิดโรเมนซึ่งเป็นอดีตสามีของเธอด้วยครับซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นพ่อแท้ๆของลูกๆทั้ง3คนของเธอพอหลังจากหย่าร้างกันหลายปีความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาเนี่ยก็ไม่ราบรื่นอีกต่อไปอีกแล้วนะฮะ JoAnn กับเดวิดมีข้อขัดแย้งด้านการเงินและการเลี้ยงดูลูกๆหลังจากการหย่าร้างสร้างความสัมพันธ์ที่มันตึงเครียด JoAnn มักจะรู้สึกถึงความกังวลเรื่องของความปลอดภัยของตัวเองและมีการกล่าวอ้างว่าเธอเนี่ยเคยบอกกับเพื่อนๆและครอบครัวของเธอว่ารู้สึกว่าไม่สบายใจเกี่ยวกับการกระทำของเดวิดบ่อยครั้งโดยเฉพาะในเรื่องของการแบ่งทรัพย์สินและภาระหนี้สินที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่พวกเขานั้นอยู่ด้วยกันและรวมถึงสิทธิการเลี้ยงดูลูกๆของพวกเขาด้วยนะครับ มิเชลเชื่อว่าเดวิดพ่อของเธอเนี่ยอาจมีส่วนเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นเกี่ยวกับการหายตัวไปของแม่เธออย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามครับเดวิดก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้และยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการหายตัวไปของอดีตภรรยา แต่ในท้ายที่สุดนะฮะไม่มีหลักฐานเพียงพอที่บ่งชี้ว่าเดวิดมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของ JoAnn อย่างชัดเจนด้วยเช่นกันครับ ความขัดแย้งระหว่างลูกๆของ JoAnn กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในเรื่องของความเห็นเกี่ยวกับสาเหตุของการเสียชีวิต ลูกๆนะฮะเชื่อว่าแม่ของเธอเนี่ยถูกฆาตกรรม แต่ตำรวจเชื่อว่าการเสียชีวิตนั้นเกิดจากการจบชีวิตของตัวเอง ซึ่งมิเชลเนี่ยยื่นฟ้องร้องตำรวจและองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อเรียกร้องให้มีการสืบสวนคดีนี้ใหม่ และมีการเปิดเผยความจริงที่อาจถูกซ่อนเร้น และเธอนะครับต้องการให้แม่เนี่ยได้รับความเป็นธรรม แต่ศาลก็ได้ยกฟ้องในภายหลังครับ ปัจจุบันนี้นะฮะคดีนี้ก็ยังไม่ได้รับการคลี่คลาย และไม่สามารถปิดคดีลงไปได้ ยังคงรอหลักฐานและเบาะแสจากคนทั่วไปอยู่นะครับ ในส่วนตัวแล้วนะฮะนับตั้งแต่ดูสารคดี Unsolved Mystery ในฤดูกาลที่ 1 จนมาถึงฤดูกาลที่ 2 ในตอนนี้ตอนสตรีในทะเลสาบ Lady in the Lake ก็รู้สึกว่าคดีนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างเบาบางมากที่สุดครับตลอดเกือบ 50 นาทีที่ดูไปนะฮะมันไม่ค่อยจะมีอะไรเคลื่อนไหวสักเท่าไหร่เลยมีเบาะแสที่มันน้อยมากครับโดยส่วนตัวก็มีแนวคิดเช่นเดียวกับลูกๆของ JoAnn นะฮะว่าไม่มีทางที่แม่ของพวกเธอเนี่ยจะจบชีวิตของตัวเองด้วยการทำตามที่ตำรวจสันนิษฐานโดยเฉพาะในช่วงที่ฤดูหนาวหิมะถมหนาน้ำในทะเลสาบนั้นก็แทบจะเป็นน้ำแข็งไปทั่วไม่มีทางเลยครับที่จะเลือกจบชีวิตในการเดินลงไปในทะเลสาบนั้นได้ซึ่งเป็นวิธีการที่มันยากเกินไปครับมันมีวิธีการที่เธอจะเลือกทำมากกว่านั้นนะฮะแม้กระทั่งการอยู่ในรถเองก็ตามครับ ในจุดนี้นะฮะคงไม่อยากจะไปตั้งคำถามถึงวิธีการของตำรวจสหรัฐอเมริกาว่าพวกเขาเนี่ยไม่กระตือรือร้นหรืออยากจะทำให้เรื่องนี้มันจบลงไปเร็วๆหรือไม่ยอมปฏิบัติตามสิ่งที่ควรจะทำนะฮะเพราะตลอดการหายตัวไปของ JoAnn ก่อนหน้านี้ในช่วง 70 วันตำรวจก็ยังมีการตามหาตัว JoAnn อย่างเต็มที่แล้วเนื่องจากหลักฐานเนี่ยมันอาจจะมีอยู่แค่นั้นจริงๆตำรวจก็เลยต้องว่ากันไปตามหลักฐานนั่นแหละนะครับ แต่หากรวมถึงการนำข้อขัดแย้งเกี่ยวกับการแบ่งทรัพย์สินของครอบครัวมาใช้ในการประกอบพิจารณาคดีนะฮะทางตำรวจก็อาจจะมองว่าไม่มีข้อพิสูจน์ว่าน้องชายของเธอเนี่ยหรือสามีของเธอเป็นผู้ลงมือกระทำการฆาตกรรมอย่างชัดเจน เพราะเชื่อว่าหากมีหลักฐานมากๆนะฮะคงจะพอมีการดำเนินการจับกุมตัวและดำเนินคดีไม่คนใดก็คนหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นคนดูสิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือเห็นใจทั้งสองฝ่ายครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวผู้สูญเสียที่จะไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าแม่ของพวกเขานั้นเสียชีวิตอย่างไรอะไรคือเหตุจูงใจที่อยู่เบื้องหลัง และเห็นใจตำรวจด้วยกันนะครับที่ทำคดีอย่างเต็มที่แล้วแต่กลับถูกดำเนินคดีว่าละเลยในการปฏิบัติหน้าที่ครับ ก็อย่างว่าแหละนะครับการสูญเสียนั้นมันสร้างบาดแผลด้วยความเจ็บปวดให้กับทุกคนนั่นเองแหละนะครับ